สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ พามาตัดกระเทียมป่าจ้ะ เอาไปให้เพื่อนที่โรงงานจ้ะ โตเลยกินหมดแล้วจ้ะ เขาบอกเอาแต่ใบมัน มาป่าเดิมเมื่อวานนี้แหละจ้ะที่มาเก็บ กระเทียมอ่าฝักเสี้ยนฝรั่งเมื่อวานนี้แหละจ้ะ ต้องเก็บวางไว้ละ ตรงนี้ไม่เป็นกอ แต่ก็ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะ โอ้โห ออกดอกแล้วจ้ะ ตกใจหมด คิดว่าลืมกุญแจที่ไหนได้สะพายเป้มาจ้ะ โอ้ยเห็นกันเปล่าเอ่ยเนี่ย ไม่ไม่ขาต้องขาต้องกล้องพังจ้ะ หู เอาไปตั้งกล้องในวันเดียว พังจ้ะ ไม่มีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวต้องต้องซ่อมแล้วล่ะจ้ะ เซ็งเลยอะ ขาตั้งกล้องพัง เอาไปทำกุ้ยช่ายก็อร่อยเนี่ยจ้ะ โอ้โห ไม่มีขาตั้งกล้องก็ลำบากอยู่จ้ะ โอ้ลมแรงน่าดู ไปหาที่ใหม่จ้ะ มุ่นเข้าไปป่ารก ขี้เกียจมุ่นละ เนี่ยจ้ะ นี่นี่ใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย มามาหาผักเสี้ยนด้วยจ้ะผักเสี้ยนฝรั่ง เมื่อวานได้ไปเอาไปคั้นส้มผักเลยจ้ะ เป็นไงมั่งเนี่ย เอา หูลมแรง วันนี้เก็บเอาแต่ยอดไป อ่อนๆอย่างเงี้ยละจ้ะกำลังคั้นดีเลยจ้ะ กำลังกินอร่อยจ้ะ ผักเสี้ยน ไง นี่ก่อน ไม่ได้คั้นให้ดูจ้ะส้ม เพราะเมื่อวานนี้ไปถึงบ้านก็เย็น นี่ก็เลิกงานมาเหมือนกันจ้ะ ปีนี้ทำไมมันออกไวมากเลยดอกอะ ไปต่อจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าผักจ้ะหาอยู่หากินในต่างแดนจ้ะ เอาไว้กินหน้าหนาวเก็บไว้กินหน้าหนาวจ้ะ ยามที่เขาไม่มีแล้ว ก็ยังไงก็คลิปจะยาวไปจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า